วัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ก็เพิ่งจะว่างมาทำนะครับ คือ สำหรับตู้กาชาใหม่นะครับที่มีสองตัวใหม่เข้ามานะครับ มองว่าเก่งทั้งคู่นะครับ แต่ว่าผมจะมองไปที่บรูคมากกว่านะครับสำหรับโรบินเนี่ยมันมีข้อเสียใหญ่ๆหนึ่งอันเลยก็คือไม่กันสถานะนี่แหละนะครับ คล้ายๆกับโซโลตอนที่ชาร์จ skill เลยนะครับ เสียดายมากมันไม่กันสถานะตอน skill หนึ่งหรือ skill สองอะไรอย่างนี้นะครับน่าจะมีการสถานะไว้นะคือเนี่ยดูนะครับ แม้มันจะมีมันจะไม่เสียการทรงตัวแต่มันไม่ได้บอกว่าการสถานะนะครับ มันไม่ได้การสถานะนะ คือถ้าสมมุติว่าโดนแช่แข็งของบรูคก็โดนนะครับ แล้วก็โดน โดนเอ่ออุตะก็โดนนะครับ ผมบอกเลยครับว่าตัวนี้แพ้ตัวสถานะหนักนะครับ แพ้เอ่อพวกเปรอสก็แพ้นะครับ เพราะว่ามันไม่การสถานะนะครับ ตอนที่ช้ามาเป็นเป้านิ่งนะครับ แล้วถ้าสมมติว่าเราใช้สถานะตอนนั้นเนี่ยคือติดแน่นอนนะครับ ไม่รอดนะครับตัวนี้นะครับ เนี่ย ไม่ได้รับผมเสียการทรงตัว แต่ว่าไม่ได้การสถานะนะครับ ส่วน skill นี้ก็เหมือนกันนะครับ เนี่ยผมเสียดายแค่อย่างเดียวเลยนะ มันน่าจะการสถานะนะครับ คือมันเก่งกับเกตเตอร์นะครับ เก่งกับเกตเตอร์มากๆนะครับ คือมันเป็นสายสายหมัดที่ฆ่าเกตเตอร์นะครับ แต่ว่า มันก็แพ้สถานะในเวลาเดียวกัน นะครับ คืออันเนี้ยคือ trait มันเนี่ยถือว่าดีมากนะครับ คือเนี่ย คือเมื่อศัตรูกำลังชิงสมบัติเนี่ย คือถ้าสมมติเราตีตอนที่ศัตรูกำลังชิงสมบัติเนี่ย พลังโจมตีเราจะเพิ่มขึ้นอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ คือแบบว่าโคตรจะดีนะครับ แล้วก็ไอ้พลังโจมตีเนี่ยด้วย skill หนึ่งก็จะฟื้นฟูอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แถมเพิ่ม cooldown ศัตรูอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็คือถ้าใช้ skill เนี่ย ไม่ใช่สิ เออ ถูกแล้วเนาะ ใช้ skill หนึ่งอ่ะ เออ ก็จะฟื้นฟูพลังชีวิตตัวเอง ห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ จะ เออเขาเรียกว่าไงนะ เพิ่ม cooldown นั่นแหละ คือถ้าสมมติเราตีก็จะเด้ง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 เลือดนั่นแหละนะครับ แต่ว่า <laughs> เสียดายมันผมแพ้มันแพ้สถานะ มันทนดีหมดแล้วนะ คือ เป็นสายหมัดที่ดีมากเลยนะครับ ตัวนี้ครับ เพราะว่ามันมี skill จากระยะไกลหลาย skill นะ แล้วก็ มี skill เด้งเลือดให้ตัวเองด้วยนะครับ คือมันดีมากหมดทุกอย่างแล้วนะ แต่มันเสียอย่างเดียวข้อเสียมันก็ใหญ่มากนะ คือ ใกล้การสถานะนี่แหละนะครับ คือถ้าสมมติเราใช้ skill หนึ่งอยู่อย่างเงี้ย คืออูตาสามารถเข้ามาล็อกเราได้เลยนะครับ เราเป็นเป้านิ่งให้เขาล็อกนี่แหละนะครับ ตอนใช้ skill หนึ่งนี่แหละ คือ อาจจะต้องแบบว่า ร้อย คือต้องแบบว่าต้องมีเชิงในการที่ dodge หลบ อ่า พวกสถานะให้ได้ อย่างพวกไปลอสอย่างเงี้ย แล้วก็ค่อยใช้ skill หนึ่งตอนที่เขาใช้ล็อกไปแล้วหรืออะไรประมาณนี้นะ คล้ายๆกับโซโลนั่นแหละนะครับ มันตัวมัน <laughs> ชาร์จ skill แล้วก็ โดนสถานะได้นะครับ ที่เหลือเนี่ยที่ผมอ่านนี่คือดีหมดเลยทุกอย่างนะครับ เนี่ยคือมันเป็นตัวฆ่าเกตเตอร์ที่ดีมากนะครับ แล้วก็ที่ meta นี้คือเกตเตอร์มัน เยอะมากนะเกตเตอร์อย่างคิงอย่างแย้ฟ้าอย่างนี้นะครับเกตเตอร์นะครับ แล้วก็อย่างแม่ใหญ่อย่างเงี้ยก็เปลี่ยนสายเป็นเกตเตอร์ได้นะครับ ยิ่งตอนแม่ใหญ่เปลี่ยนสายแล้วดึงธงเงี้ยก็จะตีแรงขึ้นอีกนะครับ ผมบอกเลยนะถ้าสมมติแม่ใหญ่อย่างเงี้ยเราไปเปลี่ยน skill เป็นสายวิ่งใช่ไหมแล้วก็ดึงธงตอนไม่ส่งศัตรูใช่ไหม แต่ก็จะเจอโรบินตีโคตรแรงนะครับแล้วบอกเลยนะครับตัวนี้แรงมากนะแต่ว่าอาจจะเป็นมีข้อเสียเรื่องการที่บางไปหน่อยนะครับ บาง บางแล้วก็ ไม่การสถานะมีข้อเสียสองอย่างแต่คือที่เหลือมันดีหมดเลยนะครับเป็นสายหมัดที่แรงมากนะครับ แรงกว่าแชงอีกนะครับเนี่ยเดี๋ยวผมจะให้ดู status มันนะพลังโจมตีเนี่ยเท่ากับแชงเลยนะครับให้มากกว่าแชงอีกนะครับเพราะว่าพลังโจมตีแชงเหมือน สองพันสี่ร้อย นะแต่ว่านี่คอโรบิน สองพันสิบเก้า นะครับคือมากกว่าแชงอีกนะแรงมากนะตัวนี้แรงแบบแรงแรงขี้แตกขี้แตนนะครับถ้ามันให้ค่า stat มาดีนะครับ แล้วก็ทางด้านของ skill นี้เนี่ยมัน มันจะตีเป็นเขาเรียกว่าไงนะมือแบบว่ามือ <laughs> ตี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 นะชาร์จยิ่งชาร์จเรื่อยๆแล้วที่สุดท้ายก็จะมี knockback ก็คือซัดปิวด้วยนะครับ แล้วก็อันนี้ก็เป็นตีกีอ่าระยะไกลนะครับ แล้วก็ skill นี้ก็แรงมากเหมือนกันนะครับ นี่นี่สร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ กับเกตเตอร์คือมาก้าเกตเตอร์นั่นแหละนะครับแถม skill นี้หลายฮิตนะครับ ระยะไกลนะจะมอบความเสียหายต่อเนื่องนี่ครับต่อเนื่องให้กับศัตรูนะอีกทั้งยัง เกิดผลลดความเร็วในการเคลื่อนที่อีกนะครับคล้ายๆกับโซโลเหมือนกันนะ skill นี้แอบคล้ายๆโซโลก็คือทำให้ <laughs> ทำให้ศัตรูเคลื่อนที่ช้าแหละนะครับ เพิ่มความเสียหายกับเกตเตอร์แล้วเราเราผม จะไม่ได้เสียความทรงตัวอันนี้ไม่เสียการทรงตัวเสียดายมันไม่การสถานะนะครับ มันดีทุกอย่างเลยนะแต่มันเป็นเสียดายไม่การสถานะมันเก่งมากนะตัวนี้แต่ว่าไม่การสถานะเสียแค่นั้นเลยนะครับส่วนบรูคนะครับผมนี่ผมแบบว่า หลังที่ผมได้อ่านนี่คือมันถึกแบบว่าถึกแบบวัวตายควายล้มเลยมันถึกแบบถึกแบบถึกมากๆนะครับถ้ามาได้ยืนธงคนเดียวนะแถมมีซีซีในตัวเองนะครับเป็นสายโล่ที่เก่งมากๆนะครับเพราะว่า สายโล่มันต้องการตัวที่รับตีนใช่ไหมครับเนี่ยมันตอบโจทย์หมดเลยนะครับเพราะว่า ทำให้สถานะช็อตไร้ผลด้วย <laughs> แถมถ้าถ้าเกรดสมบัติมากกว่า แปดสิบเปอร์เนี่ยจะไม่โดน สถานะนะผิดปกตินะครับ ก็อย่างเปรอสหรืออุตะอย่างเงี้ยคือใช้กับมันไม่ได้นะเพราะว่า เจอ อ่าถ้าเสียสมบัติแปดสิบเนี่ยมันจะการสถานะเนาะแล้วก็จะไม่เสียการทรงตัวไม่โดนซัดปิวด้วยนะ โคตรโกงนะ <laughs> เทรดนี่คือดีมากนะเทรด อี เอ็กซ์ ด้วยซ้ำนะเทรดนี้นะครับ เมื่อโดนศัตรูระหว่างเพิ่มพารามิเตอร์เนี่ยคืออันเนี้ยคือเป็นตัวใหม่ๆที่ผมแบบว่า จะแบบ <laughs> ไม่ค่อยแบบว่าชอบเท่าไหร่ตรงที่แบบมันทำให้ตัวอย่างพวกอาคายนุอย่างเงี้ยเวลามันทำไอ้ ศัตรูที่เพิ่มพารามิเตอร์ใช่ไหมแล้วทำให้สถานะเสริมแกร่งสถานะที่แบบว่า อย่างพวกแชงเงี้ยฮาคิหายอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อย่างพวกอาคายนุที่แบบว่าตอนนี้คือโดนบูลลี่หนักเป็นแบบว่า จนตอนนี้คือแบบว่า <laughs> โดนบูลลี่หนักมากนะครับอาคายนุนะครับน่าสงสารมากๆนะเพราะว่าสถานะไฟทั่วของมันเนี่ย หายง่ายมากๆนะเพราะว่าตัวใหม่ๆที่ออกมาเนี่ยมันมีแต่ตัวทำให้สถานะไอ้พวกสถานะเนี่ยแบบ โดนลบง่ายมากๆนะครับอย่างเซตโต้อย่างนี้ก็โดนหนักนะครับแล้วก็ ที่โดนโซโลนะไอ้ไอ้ไอ้อะไรนะไอ้เซตโต้โดนโซโลนะครับแล้วก็ อย่างแชงก็โดนพวกตัวใหม่ๆมาเนี่ยคือแบบว่ามันแก้แชงมันก็แก้ไอ้พวกเก่าๆอย่างพวกฮาคายนุไปด้วยนะครับ แก้ทีแก้ได้ถึงสองตัวสองสามสี่ตัวนะครับโอ้โหแบบเยอะครับคือผมก็เลยแบบ <laughs> ทำไมเขา เขาจะทำมาให้มันแบบ เพราะว่าแบบว่าผมแบบสงสารคายนุด้วยแหละนะมันแทบจะเล่นไม่ได้นะตอนนี้มันแบบว่า สถานะไฟทั่วมันหายเร็วมากๆนะครับ ทั้งคิงทั้งโอ้โห แค่นี้แค่คิงนี่คายนุก็ร้องไห้แล้วนะครับเจอตัวนี้เข้าไปอีกนะหือแม่ใหญ่เข้าไปอีกหือร้องนะ เนี่ยฟื้นฟูพลังชีวิต ห้าเปอร์เซ็นต์ เมื่อรับความเสียหายมากกว่า สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของจำนวนชีวิตสูงสุด ก็คือโดนลุมสกรรมยำเท้าจะเด้งเลือดนั่นแหละนะครับ อันนี้ก็คือถ้าสมมติว่าโดน knockback เนาะก็จะมีแบบว่าคล้ายๆกับเป็นผีออกมานะเป็นวิญญาณนะไล่ตามศัตรูไปนะ <laughs> แล้วก็ถ้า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 เขาเก็บ dodge เอาไว้ dodge ก็ dodge ได้นะ skill นี้แต่ว่าส่วนใหญ่มันจะโดนนะเพราะว่าถ้าถ้า dodge ไม่ได้ก็คือจะแค่แค่แข่งมันหกวิเลยนะครับ นานมากนะ ถ้าใครที่สัมผัสก็คือแถม skill เนี้ยมันมันผ่านสิ่งกีดขวางได้นะครับถ้าสมมุติว่าแม่ใหญ่มาอย่างเงี้ยจีแล้วเอ่อ ไอ อะไรนะไอ้บรูคเนี่ยมัน มันเขาเรียกว่าไงนะมันโดน knockback ใช่ไหม แล้วมันก็จะสั่งไอ้ summon ไอ้ผีออกมาทุบผ่านกิ่งกีดขวางนะครับ แล้วก็จะมอบความเสียหาย สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับโอ้โห จากพลังชีวิตสูงสุดของศัตรูนะครับ โหฮะมันมันแรงขนาดนี้เลยเหรอ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่คือเข้าเลือดเน้นๆเลยนะครับโอ้โหแถมแถมติด ติดสถานะด้วยนะครับอื้อหือ มองว่าเป็นสายโล่ที่เก่งมากๆนะครับตัวนี้เก่งแบบเก่งเกินนะครับ โหแทบไม่แพ้อะไรเลยนะครับอันนี้เนี่ยคือแบบว่าทั้งลดตัดเลือด คือเอาจริงๆนะคือถ้าบุ๊กได้ยืนธงกลางนี่แทบจะยืนได้ทั้งเกมเลยนะครับ ไม่น่าจะมีตัวมันฆ่ามันได้นะตอนนี้คือเพราะว่า ตัวที่ไม่สนลดความเสียหายมัน มันก็มีแชงใช่ไหมแต่อันนี้คือมันมีทั้งเดฟทั้งลดความเสียหายนะมีสองอย่างนะครับ เผลอในอนาคตอาจจะต้องมีตัวสายหมัดที่ไม่ลดไม่สนลดความเสียหายและไม่สนเดฟออกมานะครับ เพราะว่าเนี่ยถ้ายิ่งศัตรูติดสถานะมากเท่าไหร่นะสถานะไอแช่แข็งอ่ะมันก็จะยิ่งเพิ่มเดฟขึ้นเรื่อยๆนะครับ แถมเดฟมันเนี่ยเพิ่มทีก็คือเพิ่มเยอะนะครับเนี่ยเพิ่มขึ้นที สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพิ่มทีได้ถึง เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยซ้ำนะโอ้โหโคตรเยอะนะครับ แถมอยู่ในธงเนี่ยก็ลดความเสียหายไปอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ไม่ต้องตรงไม่ต้องตายกันแล้วนะครับช็อตนี้ครับ แถม ไอ้ตัดเลือดนี่ไอ้ไอ้ไคโดนี่ก็ทำอะไรมันไม่ได้นะ แถมแบบมันอึดอึดสุดๆนะครับ อึดมากๆนะครับ แล้วก็ skill ของมันเนี่ยคือเป็น skill ซี ซี ทั้งคู่เลยนะครับ skill แรกเนี่ยเป็น skill ที่ เอ่อแช่แข็งได้ศัตรูนะแช่แข็งศัตรูนะก็ อันนี้เนี่ยเป็นพลังโจมตี base base โจมตีนี่คือ skill พลังโจมตีนี่คือแรงมากนะห้าร้อยยี่สิบเจ็ดนะแรงมากนะครับสำหรับสายโล่นะคือแรงจัดเลยนะครับ แล้วก็แช่แข็งนี่ก็เกิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ แถมลดพลังโจมตีของฝ่ายตรงข้ามด้วยนะครับโหแช่แข็งอีกหกวินะครับ แถม skill มี skill counter ด้วยนะครับ ตอนอยู่ในธงนะ <laughs> ตอนกำลังนัวๆกันอยู่นี่คือใช้ skill นี้ออกมานี่โหพลิก fight ได้เลยนะครับ ก็ประมาณนี้เลยนะครับสำหรับบรูคนะครับ คือโหดมากนะใช้คำว่าโหดมากเลยนะครับ ว่ามันเทียบเคียงได้กับ อี เอ็กซ์ ได้เลยนะครับ ตัวนี้นะเก่งมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นสายโล่ที่อึดที่สุดในเกมแล้วมั้งครับ ตอนนี้น่าจะไม่มีตัวไหนอึดเท่ามันแล้วนะ อุ้ยแล้วเซิร์ฟค้างไปเลยนะครับ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะถ้าแนะนำนะผมแนะนำว่าบรูคเก่งมากมากๆนะครับ ถ้าถ้าอยากจะหาตัวไหนมาแบก ไอ ดี ก็บรูคครับบรูค สามารถ เอาไปเล่นได้เลยนะครับ คือตัวที่อึดมากๆนะ แต่ว่า โรบินเนี่ยมันมีข้อเสียอย่างเดียวนะ ก็ สถานะนี่แหละนะไม่การสถานะเสียดายมากนะครับ ถ้ามันการสถานะมันจะกลายเป็นตัวอีกตัวหนึ่งที่เก่งมากเหมือนกันนะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวละครสองตัวที่เข้ามาใหม่นะครับ ตู้ที่คุ้มไหมคุ้มครับ คุ้มค่าแต่การเปิดนะ แต่ว่า เสียดายแต้มกาชามันนะน่าจะมีอะไรหรือเปล่านะก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะแต้มกาชาเป็นสี่ร้อยห้าสิบเนี่ย <laughs> เก่งมากนะครับตัวนี้นะ นิโคโรบินแพ้สถานะส่วนบรูคนี่คือแทบไม่แพ้อะไรเลยนะครับ ถ้ายืนดีๆนี่คือน่าจะได้ยืนทั้งเกมนะครับ ถ้ายืนอยู่ในธงนี่คือ แต่มันอาจจะไม่มี skill พลิกเกมนะ คือมันอาจจะต้องเพิ่มเพื่อนในการที่ ต้องต้องไปยืนธงอ่ะ ต้องมีสายวิ่งดีๆ ไปดึงธงกลางให้มันนะครับ แล้วบรูคเนี่ยก็ไปยืนธงกลางมึนๆเลยนะครับ ไปยืนแบบว่ายืนทั้งเกมได้เลยนะสำหรับ patch นี้นะคือ ไม่มีตัวฆ่ามันนะ ยืนทั้งเกมได้เลยนะบรูคนะครับ ไปยืนธงกลางอย่างเงี้ยให้ให้คิงไปดึงธงกลางแล้วก็ไปยืนธงกลางชิวๆนะครับ แล้วก็ยืนทั้งเกมเลยนะครับ ที่เหลือก็อยู่ที่เพื่อนแล้วนะครับ ถ้ามันก็คล้ายๆกับเซตโต้ใน patch แบบ patch นู้นเลยนะครับ patch patch ที่มันเข้ามาใหม่ๆนะคล้ายๆกันเลยนะคือเซตโต้นี่คือถ้าสมมุติว่าได้ไปตรงกลางนี่คือยืนทั้งเกมได้เลยนะครับ คือถ้าไม่มีตัวฆ่ามันเลยนะเพราะมันเป็นเป็นแบบว่าถ้ายืนธงคนเดียวอ่ะ คือมันแทบตัวอื่นเนี่ยแทบตีมันไม่เข้าเลยนะครับ แต่ว่าพอมามา patch นี้เนี่ยคือมันแบบว่าเจอโซโลบูลลี่นะครับ โซโลบูลลี่มันหนักนะ <laughs> แล้วอีกอย่างไม่ใหญ่นี่คือมันสามารถดึงธงไม่สนศัตรูได้นี่แหละนะครับ แต่มันก็มีตัวมาฆ่านะคือนิโคโรบินนะครับถ้าสมมติแม่ใหญ่ดึงธงตอนตอนมีนิโคโรบินอย่างเงี้ยนี่คือ ไม่อยากจะเจ็บมากๆนะครับเจอนิโคโรบินแรงมากๆนะครับ แต่มันก็มันแก้ทางกันไปแก้ทางกันมานั่นแหละนะครับ มันก็เจอสถานะอยู่ดีนะ <laughs> โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ก็ตัวใหม่เก่งมากทุกทั้งคู่นะครับ แต่นิโคลบี้อาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยนะ แต่ก็ไม่ใช่ดิเขาเรียกจุดอ่อนนะใช้จุดอ่อนแล้วกันนะครับ ส่วนโบนี่คือแทบจะเป็นตัวที่ โอ พี มากๆนะครับ โอเคครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ